สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าปฏิรูปภาพลักษณ์ของอาชีวศึกษาและแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทิศทางเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ให้ความสำคัญต่อทักษะวิชาชีพชั้นสูงการเรียนการสอนอาชีวะจึงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตามแนวทางเศรษฐกิจใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันอาชีวะของรัฐมีอยู่ประมาณ สี่ร้อย แห่งนะครับอยู่ในการดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาซึ่งเอกชนก็มีอีกกว่า สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศก็ขึ้นอยู่กับอีกองค์กรหนึ่งแต่ก็อยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงศึกษาธิการเช่นเดียวกันนะครับซึ่งปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่หลายคนมองในภาพใหญ่ออกมานั้นก็อยากจะให้อาชีวศึกษามีการแก้ไขปัญหาทั้งในแง่ของวิชาการและแก้ไขปัญหาในแง่ของตัวภาพลักษณ์แนวทางในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ต้องเดินหน้าอย่างไรวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาท่านอาจารย์ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ปัญหาอาชีวะหลักๆที่หลายคนมองเห็นก็คือการทะเลาะวิวาท ถามตรงนี้ก่อนว่าแก้ยาวๆต้องแก้ยังไง
แก้ยาวๆคงต้องไปช่วยกันสร้างจิตสำนึก
ครับ
ให้เป็นคนดีให้เป็นคนที่รู้จักควบคุมตนเอง แล้วก็มองให้เห็นอนาคตของตัวเอง
ครับ ครับ
ถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะคือถ้าทุกอย่างอยู่ในตัวแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดีขึ้นมาเอง
ถ้าจะแก้ในเชิงกลไกการขับเคลื่อนที่เรามีสภาปฏิรูปที่เรามีวิธีการหลายๆอย่างออกมาเนี่ยอะไรที่จะเป็นตัวที่แก้ไขปัญหาบ้างอย่างเช่นหลายคนก็บอกว่าเปลี่ยนชื่อให้เหมือนกันหมดเอ่อถอดเข็มขัดถอดเสื้ออะไรออกเหมือนกันหมดแก้ได้ไหมครับ
คงคงไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะแก้ตรงนั้นนะครับ
อืม
ที่จริงแล้วเรื่องของการทะเลาะวิวาทนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
แล้วก็จะรอให้บางหน่วยงานให้ครูที่ดูแลเด็กแก้เนี่ยคงไม่ไหวละ
แล้วให้อาชีวะเขาแก้กันเองก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าทุกฝ่ายต้องเข้ามานะครับผมคิดว่าในในซีกของนักวิชาการจะเป็นนักจิตวิทยานักอาชญาวิทยานักพัฒนามนุษย์
อืม อืม
นักการศึกษา
ครับ อืม
ช่วยช่วยวิจัยหน่อย
อืม
ว่าว่ามันเป็นยังไงและจะออกยังไงบ้าง ในขณะเดียวกันไอ้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งอาชีวะเองทั้งครูอาจารย์ทางตำรวจทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยลงมาให้เต็มที่
อืม อืม
ผมคิดว่าตรงนี้มันมันก็น่าจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นมา
ครับแสดงว่าที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าจะให้ตัวตัวอาชีวะเองตัวสถาบันเองไปแก้เองไม่ง่ายเพราะมันมันฝังรากเข้าไปอยู่
ไม่ง่ายแล้วก็แล้วก็แปลกนะครับประเทศอื่นไม่มี
อื
<laughs> อาชีวะประเทศอื่นเนี่ยไม่ไม่มีการทะเลาะวิวาทตีกันรุนแรงแบบนี้นะครับความขัดแย้งมีได้
มอืม ครับ ครับ
มีเฉพาะเมืองไทยแล้วก็มีประเภทที่ยืดเยื้อยาวนานแล้วก็พัฒนาวิธีการทะเลาะวิวาทไปตามลำดับ
อืม ครับ
มันซี่ของของครูอาจารย์เองก็ก็ปรับวิธีการเหมือนกันนะครับที่จะที่จะดูแลเด็กให้ดีที่สุดแต่ที่จริงแล้วอาชีวะที่ว่ามีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทเนี่ยถ้าดูให้ดีแล้วเนี่ย
ครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับระดับที่เขาเก่งๆแล้วออกไปทำงาน
มัน ไม่ไม่เกี่ยวแล้วก็เกิดบางพื้นที่เฉพาะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ถ้าดูชื่อจะซ้ำๆอยู่ไม่เกินสิบวิทยาลัยแล้วก็เด็กที่จะเกี่ยวข้องอยู่ใน
อืมอืม
ในวังวนนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก ร้อยสองร้อยคนซึ่งซึ่งถือว่าน้อยมากแต่ผลกระทบมันแรงเท่านั้นเอง
ครับ อืม แต่ก็มีผลกระทบต่อต่อภาพลักษณ์
รุนแรงมาก
ครับ
ทำให้พ่อแม่ก็ไม่สบายใจกลัวลูกมาแล้วไม่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ เอาละเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่อาชีวะเองก็มองว่าจำเป็นจะต้องมีหลายฝ่ายเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา
ใช่ครับใช่
ทีนี้ในส่วนของตัวของตัวคุณภาพของอาชีวะเอง ในวันนี้เดินหน้ายังไง เพราะหลายคนบอกว่า น่าจะเป็นกำลังหลักสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศที่ต้องการมือไม้ ซึ่งอาชีวะก็ไม่ได้หมายถึงช่างกลอย่างเดียวเอ่อเป็นเป็นคนที่เป็นพนักงานบริการโรงแรม สายอาชีพทั้งหลายก็คือตรงนี้ทั้งนั้น ตอนนี้ทิศทางของเรามีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่
เอ อี ซี ไม่ว่าจะเป็นของเศรษฐกิจแบบเปิดตรงนี้ยังไงบ้าง
คืออาชีวะเราเตรียมตัวมานานนะครับแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
ตอนนี้ถ้าถ้าจะดูทั้งสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือในส่วนของคนที่มาเรียนอาชีวะส่วนที่สองคือคุณภาพของเด็กที่จบอาชีวะไป
อืม ครับ
ตอนนี้คนมาเรียนอาชีวะเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาที่ว่าน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
อื
นะครับถ้าถ้าดูตลอดในช่วงประมาณสัก
มอืม
เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย
ครับ
เด็กจบม สาม เรียนอาชีวะประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ถึงปีนี้เนี่ยเด็กเรียนลดลงมาตามลำดับเหลือแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
เป็นเพราะคุณภาพหรือว่าเป็นเพราะว่าการไม่รู้นี่ผมถามแบบตรงไปตรงมา เพราะว่าเมื่อก่อนวิชาชีพช่าง
เออ
วิชาชีพการงานแม่บ้านก็จะเรียนแถวทุ่งมหาเมฆจะเรียนแถวเสาวภาจะเรียนคือพวกนี้เขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะฮะทุกวันนี้ยังยังยังมีอยู่ยังแข็งแรงอยู่
ใช่ใช่ คือคือคือเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนก็อยากจะให้ลูกมาเรียนสายอาชีพจบไปทำงานทันทีแต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นค่านิยมของของเมืองไทยไหมครับที่ว่า
อืมอืม อืม
อยากจะให้ลูกหลานทำงานสบายได้ปริญญา
ซึ่งบางทีก็เรียนปริญญาตรีจบมาก็ไปทำงานห้างเป็นพนักงานก็มีเยอะแยะ
ใช่ใช่แล้วแล้วตอนนี้เรียนอาชีวะเนี่ยนะครับ
อืม
เรียนเรียนแล้วเนี่ยทำงานเป็นมีงานทำรายได้ดีแล้วมีความก้าวหน้าแล้วถ้าจะเรียนปริญญาตรีก็ยังได้อีกตอนนี้อาชีวะเนี่ยทางมันสะดวกมากๆเพียงแต่ว่า
อืม
เราต้องช่วยกันที่จะให้ทุกฝ่ายได้เข้าใจว่าเนี่ยอาชีวะเนี่ยคือทิศทางที่ควรจะเป็น
หลายคนเข้าใจแต่อาชีวะต้องปรับตัวยังไงเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้เพราะเพราะอย่างที่ผมได้ยินที่ท่านบอกก็คือว่าถ้าสมมุติท่านจบปวชปวสมาเนี่ยออกไปเงินเดือนอาจจะเท่ากับปริญญาตรี ท่านทำงานเร็วเก็บเงินเร็วเวลาว่างที่ท่านมีท่านสามารถไปเรียนต่อปริญญาตรีได้เหมือนกันไม่ใช่เรียนจนจบปริญญาตรีสุดท้ายมาเงินเดือนเท่ากันเสียเวลาไปสี่ปี
ใช่
อันนี้เรียนแบบตรงไปตรงมาแล้วแล้วอาชีวะแก้ยังไง
<laughs> ใช่ คือตอนนี้อาชีวะเราทำอยู่ทั้งทั้งสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยทำให้ให้ทุกคนเห็นว่าอาชีวะเนี่ยมันจำเป็นกับประเทศจัง
ครับ ภาพลักษณ์ต้องแก้
ใช่
อืม
โดยโดยใช้คำขวัญว่าอาชีวะสร้างชาติ
อืมอืม
คือตอนนี้ถ้าถ้าเราสังเกตดูเนี่ยท่านนายกก็พูดถึงอาชีวะ
อืม
รัฐมนตรีท่านก็ลงมาดูแลอาชีวะเอง
ครับ
แล้วอาชีวะสร้างชาตินี่มันตรงกับแนวคิดของนานาชาติที่บอกว่า
อืมอืม
ประเทศจะเจริญได้เนี่ยจะต้องมีผลิตภาพต้องมีผลผลิตดีบริการดี
อืม
ผลผลิตดีเนี่ยต้องคนทำงานดีคนทำงานดีก็ต้องมาจากอาชีวะเท่านั้น
อืม
นี่คือทิศทางที่เรากำลังทำกันอยู่ในในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มาปรับตัวเราเองในเชิงของหลักสูตรในเชิงของการสอน
หลักสูตรครูเข้าใจว่าก็ขาดแคลนเหมือนกัน
ใช่ โอ้ยครูขาดเยอะแต่ตอนนี้เฉพาะหลักสูตรก่อนนะครับในหลักสูตรเนี่ยตอนนี้เราเราปรับ
อืม
ขนาดใหญ่มากเลย
อืม
จะมีสองส่วนส่วนแรกคือเราจะทำหลักสูตรเราเนี่ยให้ถึงมาตรฐานสากลสูงกว่าอาเซียนเลยนะครับตอนนี้อาชีวะหลายสาขาเนี่ยเราสูงไประดับสากลแล้ว
อืม อืม หลายประเทศต้องทำตามเรา
ใช่ตอนนี้หลายประเทศเพื่อนบ้านส่งครูมาอยู่กับเราส่งเด็กมาเรียนกับเราคืออาชีวะเรานี่ผมว่าเราเป็นผู้นำในอาเซียนแล้วงั้นเราก็เลยก้าวไปสากล
อ่า ครับ อืม อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการในเมืองไทย
อืม
งั้นเราก็ร่วมทางสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชมรมวิชาชีพสมาคมทั้งหลายเนี่ย
ว่าเขาต้องการอะไร
ใช่แล้วก็มากำหนดมาตรฐานด้วยกันว่า
อืม อืม
กำหนดเลยว่าต้องการคนจำนวนเท่าไหร่สเปคแค่ไหนแล้วมาช่วยกันฝึกอบรมช่วยกันผลิตแล้วรับเข้าทำงาน
อืม สเปคเขากำหนดได้ใช่ไหมฮะเราสามารถปรับเช่น
ตรงนี้คือ ใช่
ถ้าเป็นบริการโรงแรมอาจจะพับผ้าจะเป็นงานครัวจะเป็นงานช่างเขาต้องการแบบนี้แบบนี้คืออาชีวะจะไม่มีปัญหาที่ออกไปปุ๊บจะทำงานไม่ได้
ใช่ หลักสูตรอยู่ที่อาชีวะเองปรับได้ทุกอย่างโดยเฉพาะถ้าสาขาเกี่ยวเรื่องของการโรงแรมโรงแรมท่องเที่ยว
เพราะว่าเราเรา อืม
ตอนเราตอนนี้เรามีข้อตกลงของอาเซียนแล้วเราเรียกว่าเป็น
อื
เอ็ม อาร์ เอ
มอืมอืม
เอ็มอาร์เอ ของอาเซียนเนี่ยสาขาโรงแรมท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ย
ไปได้กันหมด
เหมือนกันเลย
นี่คือ standard ของของอาเซียน
ใช่แล้วหลักสูตรเราก็ไปตรงนั้นแล้วเราสอนไปถึงตรงนั้นแล้ว
ครับทุกๆอย่างก็ปรับมาดีแต่บางเรื่องผมก็ก็ยังคิดว่าก็ก็เป็นปัญหาในแง่ของภาพใหญ่ครูขาดเพราะเรื่องพวกนี้ก็คือว่าต้องเป็นคนที่ทำเป็นแล้วมาสอนคือมันไม่ใช่วิชาการล้วนๆทั้งคนที่ทำเป็นด้วยแล้วถึงมาสอนตรงนี้ทำยังไงบ้าง
ดีมาก ขาดเยอะมาก ใช่ คือเอ่อนำเรียนข้อมูลนิดหนึ่งอาชีวะมีปัญหาขาดครูเยอะมากคือ
อันนี้เป็นมามานานแล้ว
มาร่วมสิบปีแล้วครับคือคือเดิมเนี่ยเขาก็อยู่กันดีแล้วก็มีคุณภาพจบมาก็อย่างที่คุณพีรักษ์บอกว่ามีคุณภาพ
อืม อืม
มีชื่อเสียงทุกคนทำงานดีหมดแล้วก็มีอยู่ยุคหนึ่งประมาณสิบปีที่แล้วเราก็กระจายโอกาสอาชีวะไปถึงระดับอำเภอ
อืม
เราก็ตั้งวิทยาลัยการอาชีพขึ้นมาประมาณเก้าสิบแห่ง
เราแยกกันเยอะมาก
แล้วก็ไม่ให้ครู
อืมอืม
ตั้งวิไลให้ตึกให้เครื่องมือแล้วให้เด็กมาเรียน
อ๋ออืม
ไม่ให้ครูแล้วแล้วก็สะสมมาประมาณสิบปี
อืม
ถึงวันนี้นะครับครูอาชีวะเนี่ยถ้าตอนนี้เรามีเด็กอยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น
ครับ
หกแสนห้าหมื่น เรามีครูอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
โอ้
สัดส่วนครูต่อเด็ก
เอาเฉลี่ยกันแล้วกัน
หนึ่งต่อสี่สิบสาม
อืม
เยอะมากซึ่งซึ่ง
กับงานกับงานแบบนี้ไม่พอ
ปกติถ้าการศึกษาขั้นพื้นฐานก็หนึ่งต่อยี่สิบ
อืม
เอ ดี บี ก็บอกว่าว่าเยอะแล้วของเราหนึ่งต่อสี่สิบสามทั้งทั้งที่ว่าครูหมื่น
อืม ถ้าเป็นงานอาชีพด้วยนะ
ใช่ครับมันควรจะเป็นประมาณหนึ่งต่อยี่สิบเพราะฉะนั้นเราขาดครูอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
ครับ
ขาด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
แล้วแล้วตอนนี้ทางวิไลเนี่ยพอเขารับเด็กมายังไงเขาต้องสอนเด็กมันก็เลยจ้าง การจ้างก็คือรัฐบาลก็ไม่ได้เงินไม่ไม่ได้ให้เงินจ้างครูโดยตรงเขาก็เอาเงินที่เขามีอยู่เงินบำรุงการศึกษาเงินรายหัวนี่ก็มามาจ้างมันก็จ้างประเภทจ้างเหมาได้
อืม ครับ ครับ
เงินเดือนไม่ตามวุฒิไม่มีเงินเดือนขึ้น
แล้วเราจะไปหาครูที่เขามีความสามารถมาสอนได้ยังไง
ใช่ครับพอสักพักเขาก็ไปที่อื่น
ครับ
ตรงนี้คือปัญหาใหญ่แต่ว่า
การปฏิรูปในครั้งนี้จะสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ไหมฮะ
ตรงนี้ปีนี้เป็นปีแรกถ้าจะว่าไปแล้วเป็นปีแรกที่ทางรัฐบาลยุคคสชเนี่ยให้ครูอาชีวะเข้ามา <coughs> ให้ให้งบมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเราก็ได้มาแล้วหกร้อยกว่าคน <coughs> ก็ช่วยได้แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีท่านก็เห็นความสำคัญว่าให้เราทำสองอย่าง
ครับ
หนึ่งก็คือขอครม.เลยขอครูอัตราจ้างแบบด่วนๆไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
อืม
อย่างที่สองขอกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการที่จะ
ครับ
ที่จะมีความก้าวหน้ากว่าครูอัตราจ้างซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยอยู่ในนโยบายเร่งด่วนของท่านรัฐมนตรีภายในสามเดือน
ครับก็หวังว่า
ก็ช่วยได้
จะเดินหน้าได้
ใช่ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสุดครับ
ครับขอบพระคุณครับ
และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับกับการปฏิรูปในการศึกษาโดยเฉพาะอาชีวศึกษาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ